หัวนุ่งห่มผ้าไตร อโหสิกรรม เถิดนาถ้าพี่พลังไป
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเอ็ม ขี้ราดน่องนะครับ วันนี้ผมก็จะเดินทางไปเอา105S กันนะครับ ผมทำไว้ ที่ท่ายางครับ ไปพบกันเลย ลุย อันนี้ ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย มาดูกันได้ครับว่าเป็นยังไงบ้าง ครับมันก็เตือนขึ้นนะครับทุกคน อยากฟังเสียงไหม เดี๋ยวได้ฟัง
เสียงมันดังทะลุกำแพงแบบว่าหนูทนไม่ไหวอ่ะถ้าพี่เย็ดคนนั้นเสร็จแล้วมาเย็ดหนูต่อได้ไหมอ่ะวันพรุ่งนี้หนูสอบแล้วค่ะหนูอยากตีกำลังใจอ่ะ
เดี๋ยวที่ปั๊บ ไป ต่อตรง
I'ma fall right back. Yeah. I love all my brothers, I feel like I'm needing you. Your body is drug, I fiend for you. Think of you daily, you. My brothers, I feel like I'm needing you. Your body is drug, I fiend for you. Think of you daily, you.
ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วย เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของเอ็ม ขี้ราดน่องครับ พบกันใหม่คลิปหน้า รักนะ จุ๊บจุ๊บ